ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ น้ำผึ้งหยดเดียวกรณีแก้รัฐธรรมนูญ การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยเป็นตัวตั้งตัวตีในเวลานี้ อาจจะกลายเป็นปัญหาน้ำผึ้งหยดเดียวย่อมมีความเป็นไปได้สูง ที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเมืองในอนาคตอันใกล้นี้ หลายฝ่ายมองเห็นตรงกันว่า สถานการณ์จะเหมือนกับกรณีพรรคเพื่อไทยพยายามจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยล้างผิดให้ทักษิณชินวัตรที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ประชาชนเรือนล้านต้องออกมาชุมนุมบนท้องถนนร่วมกับกปปส.และเป็นชนวนนำไปสู่การยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรคเพื่อไทยไม่เคยจำบทเรียนเมื่อได้อำนาจแล้วก็ลุแก่อำนาจ กรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเวลานี้ก็เช่นกัน ก็เป็นเพราะว่า พรรคเพื่อไทยโดยอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ประเมินความรู้สึกนึกคิดของประชาชนต่ำเกินไปจึงไม่เห็นหัวประชาชน ย้อนไปดูก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรในสมัยนั้นใครก็รู้ว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ไร้สติปัญญา เพราะเป็นนอมินีให้พี่ชายคือทักษิณที่หลบหนีโทษจากคดีทุจริตในต่างประเทศเป็นผู้ชักใหญ่ และด้วยคิดว่าเสียงสสของพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่ท่วมท้นในสภา จะออกกฎหมายอะไรก็ได้ทั้งนั้นโดยไม่ได้คำนึงว่าประชาชนจะคิดเห็นอย่างไร ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยหรือฉบับเหมาเข่งก็เช่นกัน ที่เสนอโดยนายวรชัยเหมะสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยในขณะนั้น พร้อมกับสสอีก สี่สิบสอง คน หลังจากผ่านวาระแรกในวันที่ แปด สิงหาคม ห้าหก แล้ว ก็ใช้วิชามารในขั้นตอนการแปลยติของคณะกรรมาธิการวิสามัญ โดยคณะกรรมการวิสามัญเสียงข้างมากที่เป็นสสพรรคเพื่อไทย ได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ห้าหก ให้เปลี่ยนร่างกฎหมายที่ผ่านวาระแรก ไปใช้ร่างกฎหมายของนายประยุทธ์สิริพานิชรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและสสของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้แทน โดยที่หลักการของร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับของนายประยุทธ์นั้น ได้เปลี่ยนหลักการจากร่างกฎหมายที่ผ่านวาระแรกแบบมีวาระซ่อนเร้น ทั้งนี้ร่างเดิมที่เสนอโดยนายวรชัยเหมะและคณะให้นิรโทษกรรมเฉพาะการกระทำที่เกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองเท่านั้น แต่ร่างใหม่ฉบับสุดซอยเหมาเข่งของนายประยุทธ์ ได้เพิ่มการนิรโทษกรรมที่รวมถึงคดีทุจริตย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วย นั่นก็หมายถึงจะล้างผิดให้แก่นายทักษิณพ้นจากคดีทุจริตทุกคดีที่ทักษิณตกเป็นนักโทษเป็นจำเลยและเป็นผู้ต้องหาอยู่ขณะนั้น เมื่อร่างกฎหมายฉบับสุดซอยเหมาเข่งของนายประยุทธ์ ขยายการนิรโทษกรรมรวมคดีทุจริตย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็จะมีผลทำให้คดีทุจริตของทักษิณที่อยู่ในอำนาจการสอบสวนของคตส.เหมือนถูก set zero คือเท่ากับเป็นศูนย์ ซึ่งบางคดีก็มีการพิพากษาตัดสินไปแล้ว และมีหลายคดีที่ปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้ว โดยอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล และที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาสอบสวนของปปช.ก็มีอีกหลายคดี สุดท้ายกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ก็กลายเป็นปัญหาน้ำพึ่งหยดเดียวขึ้นมาจนได้ โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทย คือนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ ได้สั่งให้ลงมติในวาระสองและสามติดต่อกัน หลังจากอภิปรายกันมายาวนานกว่า สิบเก้า ชั่วโมง ผลการลงมติวาระสามในเวลา สี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีหรือประมาณตีสี่ครึ่ง ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งฉายาว่าฉบับลักหลับด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบ ต่อศูนย์เสียง อันเป็นเสียงของสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมด นั่นคือชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาบานปลาย จากการชุมนุมที่บริเวณสถานีรถไฟสามเสนหลังจากเกิดกรณีลักหลับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ห้าหก ก็ทำให้การนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กลายเป็นการชุมนุมข้ามปี จากประชาชนจำนวนพันจำนวนหมื่นก็เพิ่มขึ้นเป็นเรือนแสนเรือนล้าน และในที่สุดก็เกิดการเผชิญหน้าระหว่างมวลชนคนเสื้อแดงฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับมวลมหาประชาชนของกลุ่มกปปส โดยที่ฝ่ายกปปสถูกกระทำจนมีคนบาดเจ็บล้มตายนับพันคน คสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น จึงจำเป็นต้องเข้ามาแก้ปัญหาเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง และรักษาชีวิตของคนไทยไม่ให้บาดเจ็บล้มตายเพิ่มมากขึ้นไปอีก โดยการยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการที่มีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทนยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันหนึ่ง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกถอดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันเนื่องมาจากกรณีย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์ให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ พี่ชายคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจากโยกพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติข้ามฟากมาเป็นเลขาสมช.แทนนายถวิล อย่างไรก็ตาม การยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด นี้ซึ่งมีผลมาจากการชุมนุมข้ามปีของมวลมหาประชาชนของกลุ่มกปปส.ด้วยวลีอมตะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากการปิดประตูตีแมวที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตว่า หากเป็นแบบนี้ผมขอโทษด้วยนะที่ต้องยึดอำนาจ เมื่อนายชัยเกษมนิติสิริหัวหน้าตัวแทนฝ่ายรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยยืนกรานต่อที่ประชุมว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นจะไม่ลาออก โดยยืนยันที่จะอยู่จนครบวาระในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่ามกลางความขัดแย้งที่แหลมคมของประชาชนทั้งสองฝ่าย บทเรียนในอดีตก็มีให้เห็นแล้วแต่สสพรรคเพื่อไทยและนายใหญ่เจ้าของพรรคที่ชื่อทักษิณกลับไม่ยอมจดจำ ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันล่ะครับท่านผู้ชม รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty